มาเด้อจ้า มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งทางขึ้นสวนที่เราสิขายนั่นแหละจ้ะ บางคนเพิ่นก็ถามเนาะว่าระยะทางมันไกลปานใดจ้ะ มื้อนี้เราก็เลยลองจับเวลาแล้วก็ให้ลูกชายเป็นคนขับรถให้ แล้วเราก็เป็นคนถ่ายคลิปเด้อจ้ะ ตรงนี้ก็เริ่มจากสี่แยกสาบคนทองเด้อจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปคลองเด้อจ้ะ ก็สิเป็นทางคอนกรีตเลยจ้ะ แล้วก็เราก็จะขับไปเรื่อยๆ แล้วก็พาชมวิวทิวทัศน์รอบๆไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะ บ้านนอกเราอากาศบริสุทธิ์จ้ะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นต้นคูนเด้อจ้ะ ดอกเหลืองอร่ามเต็มต้นเลยจ้ะ สวยงามขนาดเลย มื้อนี้ก็ไปช่วงบ่ายแดดก็สิบ่ค่อยร้อนปานใดเด้อจ้ะ อ่า ตรงนี้ก็สิเป็นที่แยกอีกหม้องหนึ่งจ้ะ แต่เราก็สิขึ้นไปเทิงภูเพิ่นเด้อจ้ะ มันก็จะเป็นทางลาดยางเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าของเรานี่ก็สิบ่ทันได้สุดทางเด้อจ้ะ อ่า สิมีไปเรื่อยๆอยู่ แต่ยังบ่ทันได้สุดทางจ้ะ อ่า ตอนนี้เราก็กำลังเพิ่งเดินทาง เริ่มเดินทาง เริ่มจากไอ้สี่แยกสาบโพนทองเด้อจ้ะ อันนี้ไฟฟ้าเขาก็เริ่มมีแล้วจ้ะ นี่ไปจนครึ่งทางจ้ะ ไฟฟ้ายังบ่ทันได้สุดทาง ยังบ่ทันได้ฮอดสวนเราเด้อจ้ะ แต่ทางสวนเรานี่ก็คือ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งจ้ะ มันก็สิมีดีมี อ่า ทุลักทุเล แต่ว่าดีกว่าเมื่อก่อนหลายจ้ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะมีทางที่ว่าแบบว่าเป็นขี้ตม แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมีโรยกรวดแหน่ อ่า มีคอนกรีตแหน่จ้ะ อันนี้บรรยากาศก็ดีขนาดเลยจ้ะ ทางไปสวนเนาะจ้ะ ก็ปกติก็อยากถ่ายคลิปอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่ามักบรรยากาศที่ไปสวน เราก็ขับรถไปนำชมวิวไปนำจ้ะ มื้อนี้ก็พอดีมีลูกชายมาขับรถให้ก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิปถ่ายวิวมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ อ่า ทางขวามือเมื่อกี้ก็จะเป็น อ่า ภูโอมเด้อจ้ะที่เพิ่นเอิ้น ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นภูคีจ้ะ เราก็สิขึ้นไปทางภูคีเด้อจ้ะ สวนของเราสิอยู่ภูคี อยู่ตีน ตีนภูเลยจ้ะ ก็สิห่างจากตีนภูประมาณสองร้อยเมตรเด้อจ้ะ ส่วนหน้าทางกว้างของสวนของเราสิอยู่ประมาณสี่สิบเมตรเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สิมีขวามือนี่เพิ่นก็มาถมดินเพื่อที่สิสร้างสิเฮ็ดคอกวัวหรือว่า อ่า ปลูกผักเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิสองรอบข้างก็สิมีต้นไม้ ส่วนหลายก็จะเป็นต้นกฐินหรือผักเกษตรนะ แถวบ้านเขาจะเอิ้นผักเกษตรเด้อจ้ะ อ่า ทางคอนกรีตนี่ก็เริ่มจะมีชำรุดบ้างเล็กน้อยจ้ะ หม้องใดชำรุดแหน่ก็สิตกหลุมไปนั่นแหละจ้ะ ลูกชายที่ขับอยู่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อจ้ะ ทางลาดยางทางเส้นนี้ อันนี้ก็สุดทางลาดยางก็เขาก็จะมีคอนกรีตมาเลยจ้ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นคอนกรีตแล้วเด้อจ้ะ ก็จะมี อ่า หลายๆคนที่เพิ่นไปนอนนาเด้อจ้ะ แล้วก็ปลูกผักปลูกหมี่ เลี้ยงวัว ก็จะมีหลายคนอยู่จ้ะ ตลอดเส้นทางเลย เพราะว่า อ่า จะมีไฟฟ้าขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ นี่เสาไฟฟ้าของเรา นี่ จะมีเสาไฟฟ้าขึ้นไปแล้วนี่ เพิ่นก็จะขุดสระน้ำ เพิ่นจะไปนอนทุ่งนากันหลายคนอยู่จ้ะ เพราะว่าบรรยากาศก็ดีบ่วุ่นวายจ้ะ สำหรับตัวบ้านสวนเองก็คิดว่า อ่า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็น อ่า ทางที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งเด้อจ้ะ แต่ว่าเราติดปัญหาที่ว่าเรายังมีภาระ มีอาชีพที่ต้องขายของ เราก็เลยนอนนาบ่ได้ อ่า ฝั่งขวามือนี่ก็มีเป็นบ้านคนเลยเด้อจ้ะมาอยู่ เพิ่นก็มีไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้าก็สิสุด อ่า อีก อีกบ่โดนก็สิสุดแล้วจ้ะ อันนี้ อันนี้ก็คือ เสาไฟฟ้าซ้ายมือนี่ น่าจะเป็น อ่า เสาไฟฟ้าที่เพิ่นต่อมาเด้อจ้ะ แต่ขวามือนี่จะเป็นของหลวงจ้ะ อ่า เพิ่นก็จะปลูกข้าว อันนี้ก็คือข้าวนาปรังเพิ่นก็จะสวยงามอยู่จ้ะ นี่เขียวขจีเลย ภูเขาภูนี้เขาเอิ้นภูอมเด้อจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะ คนก็ขึ้นมาอยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาหลายเด้อจ้ะ ต่อไปนี้ก็ใกล้ ใกล้สิถึง อ่า นาเราอีกหม้องหนึ่งแล้วจ้ะ ที่เราสิขายเพราะว่า <laughs> เราเฮ็ดบ่ไหวอีหลีจ้ะ มันหลายหม้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า สงสารหลิโตนตากับยายเนาะจ้ะ เพิ่นก็ดูแลให้อยู่ นี่ อันนี้ภู ภูคีที่เราสิไปเด้อจ้ะ คิดเบิ่งว่าเหมือน เหมือนมันไกลตาเด้อจ้ะ แต่ว่ามันก็พอเราไปแท้ๆมันก็แค่สิบกว่านาทีก็ฮอดแล้วเด้อจ้ะ นี่ขับ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าทางตรง อ่า ไอ้ตรงตีนเขา เราสิขับแค่ยี่สิบกิโลเมตร เพราะว่ามันก็บ่ได้ราบเรียบเด้อจ้ะ อันนี้ก็ทางสาโพนทอง ทางเส้นสาโพนทองเด้อจ้ะ แต่ถ้าเป็นเส้นหนองคูอะ เขาจะมีคอนกรีตอะ เพิ่งเริ่มเทใหม่เลยจ้ะ ตลอดเส้นทางเลย ก็คือทางก็สิดีกว่าทางนี้อยู่จ้ะ แต่เพราะว่าเขาเฮ็ดคอนกรีตใหม่เนาะจ้ะ แต่ทางนี้ก็ อ่า ถือว่าดีใน อ่า ประมาณหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้ต้นมะพริกเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นก็สิมานอนนาแล้วก็ปลูกพริก แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงชีหอมหรือหอมป้อมเพิ่นจ้ะ อันนี้ก็จะมี อ่า รถ อ่า ระยะทางเรื่อยๆเด้อจ้ะ ระหว่างทางบ่แม่นระยะทาง อันนี้ก็จะเป็นข้าวนาปรังเพิ่นจ้ะ ก็มีเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงคือกันเด้อจ้ะ บางคนก็เฮ็ด บางคนก็บ่เฮ็ด บางคน บางคนเพิ่นเลี้ยงวัวเพิ่นก็สิเอาไว้ให้วัวกินจั่งซี้จ้ะ อ่า ปลูกหญ้าให้วัวกินก็มี เดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วหม้องเพิ่นปลูกหญ้าเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดคอกวัวอีกจ้ะ นี่หญ้าเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็จะปลูกไว้สำหรับเลี้ยงวัวเด้อจ้ะ นี่สองข้างทางก็คือจะมีคนที่ขึ้นมานอนอ่าทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ้านอยู่ อันนี้ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แล้วก็เป็นคอกงัวของเพิ่น ฝั่งทางนี้จ้าจะเป็นที่ของเราอีกพื้นที่หนึ่ง ถ้าเราขายฝั่งพู้นได้เราก็สิมาเฮ็ดตรงนี้สร้างตรงนี้ใหม่ ตรงนี้จะมีแค่สี่ไร่เด้อจ้ะ มันก็จะดูแลทั่วถึงแหน่ เพราะว่าข้างบนจะมีอยู่เจ็ดไร่ เราก็ดูแลบ่ไหวเด้อจ้ะ แล้วก็อ่าบ้านสวนจะเป็นตัวหลักก็จะแล่นเทิงสวนเทิงแล้วก็หลังบ้านมันก็เลยสิเมื่อย เราก็เลยอยากพักเด้อจ้ะ อ่าพาชมบรรยากาศไปนำเด้อจ้ะ ตรงนี้เพิ่นก็สิไถเฮ็ดหยังบ่รู้จ้ะ อันนี้ก็คือข้าวที่เพิ่นเกี่ยวไปแล้วก็จะเหลือแค่นี้เด้อจ้ะ สองข้างทางก็จะมีเทิงดอกไม้แล้วก็ต้นไม้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนของอ่าเมียฝรั่งเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นก็จะมาเฮ็ดสวนไว้อยู่ตรงนี้จ้ะ ก็จะไปเรื่อยๆตามทางคอนกรีตของเรานี่แหละจ้า ทางดี แต่พู้นแบบเป็นทางขี้ตมก็ยังสู้ได้เด้อจ้ะ เพียงแต่ว่าเราก็อยากปล่อยจากที่หนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้พักผ่อนแหน่ เพราะว่าคิดว่ามันน่าสิเริ่มอิ่มตัวแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดมาหลายเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะมีทางไปแล้วก็จะมีคอกควายเพิ่นเด้อจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะ ก็คือทางขึ้นไปนี่ก็จะมีคนนอนตลอดทางเลยจ้ะ คนนอนนานอนไร่แล้วก็อ่าเฮ็ดเป็นอยู่เป็นบ้านเลยก็มีจ้ะ แบบว่าบ่ได้กลับลงบ้านโดนโดนค่อยสิกลับเทื่อหนึ่งก็คือพักผ่อนนอนอยู่พี้เลยเป็นบ้านไปเลยจ้ะ ยามหน้าหน่อไม้ก็เวลาป่าไม้เพิ่นเปิดก็หาหน่อไม้ได้จ้ะ เดี๋ยวนี้ทางแฮ่งดีเนาะจ้ะ แต่ก็จะมีช่วงเวลาเปิดปิดป่านำเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องอนุรักษ์ป่าไม้ ถ้าไปเอาคักหลายสิก็สิเสียสมดุลธรรมชาติเด้อจ้ะ อันนี้ก็ปลูกอ้อยเด้อจ้ะ ฝั่งทางนี้เพิ่นจะปลูกอ้อย อ่าแล้วก็จะมีปลูกของหลายอย่างจ้ะ ฝั่งข้างหน้านี่ก็จะมีข้าวนาปรังเพิ่นเด้อจ้ะ อ่าสวนนี้ปกติเพิ่นก็สิเฮ็ดปลูกอ่าขึ้นฉ่ายประจำจ้ะ แต่ว่าปีนี้เห็นบอกว่าบ่ได้ปลูกว่าซั้นจ้ะ อ่าข้าวเพิ่นก็สิงามดีอยู่จ้ะ อันนี้เพิ่นก็นอนนาประจำจ้ะ อันนี้ก็สิถึงทางแยกแล้วจ้า ทางขวามือก็จะเป็นคอนกรีต แต่ทางซ้ายมือที่เราไปนี่ก็คือเป็นทางอ่าหินกรวดเด้อจ้ะ สมัยแต่กี้เป็นทางขี้ตมแบบไปลำบากขนาดเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าสวนเรา แต่อนาคตข้างหน้าก็น่าสิเป็นทางดีอยู่จ้ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นทางขี้ตมก็ยังสามารถเฮ็ดแบบนี้มาได้เนาะจ้ะ ก็สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่จ้ะ อ่าเป็นทางหินกรวด อ่าเป้าหมายของเราอยู่ฝั่งนี้จ้ะ เดี๋ยวก็สิไปฮอดแล้ว เราก็ชมวิวไปก่อนเด้อจ้ะ บรรยากาศดีจ้ะ ตรงสวนอ่าข้างหน้าที่เราสิไปฮอดนี่ก็คือเพิ่นก็สิเลี้ยงควายเด้อจ้ะ นี่ จริงๆอะหลังสวนละนี่ก็คือของเราจ้ะแต่เราบ่มีทางตัดไปเราก็เลยต้องอ้อมไปทางตีนเขาเด้อจ้ะเราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแต่บ้านสวนเองก็คืออ่าเดินทางสัญจรจนชินแล้วบางคนก็ว่าบ่ย้านหรือเราก็เดินทางคนเดียวจนจนชินแล้วเราก็เลยคิดว่ามันปกติบ่มีหยังแล้วคนแถวบ้านก็คือบ่มีไผเป็นหยังเด้อจ้ะข้างหน้าขวามือนี่เพิ่นก็จะนอนอ่าประจำบางทีเพิ่นก็ก็จะกลับบ้านเด้อจ้ะอ่าไว้ช่วงที่ผ่านมาเพิ่นก็จะปลูกแตงโมเด้อจ้ะแต่ตอนนี้ก็คือแตงโมเพิ่นเก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ตรงบริเวณพื้นที่โล่งๆนี่จ้ะแต่พุ่นก็จะเป็นแตงโมอันนี้ก็จะปลูกข้าวนาปังจ้ะตรงนี้จ้ะเพิ่นเคยปลูกแตงโมอ่าแตงโมนี่ที่เพิ่นปลูกเพิ่นบ่ได้ขายเป็นลูกเพื่อกินเนื้อเด้อจ้ะเพิ่นจะเอาเมล็ดส่งโรงงานจ้ะบรรยากาศดีจ้ะทางไปสวนนี่ปกติก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าขับรถคนเดียวก็เลยต้องอ่าระวังความปลอดภัยมากกว่ามื้อนี้เรามีคนขับให้เราก็อ่าชิลๆเลยจ้าอยากถ่ายตรงไหนเราก็ถ่ายเด้อจ้าบรรยากาศภูเขานี่สวยขนาดยิ่งตอนหน้าฝนนี่แบบอื้อหือสวยงามขนาดเพราะว่าท้องทุ่งแล้วก็ภูเขานี่จะเป็นสีเขียวหมดเลยจ้ะอันนี้ก็ใกล้สิฮอดทางแยกเราเลยเด้อจ้ะก็จะมีต้นกามปูหรือแถวบ้านจะเอิ้นต้นฉำฉาเด้อจ้ะมันก็จะมีทางแยกซ้ายขวาแต่ทางที่เราสิไปอยู่ซ้ายมือเด้อจ้ะนี่มาแล้วต้นฉำฉาใหญ่ก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งจ้ะจะให้ความร่มรื่นเวลาคนมาเอาไอ้หน่อไม้ก็จะมาจอดไว้แถวๆนี้ส่วนฝั่งทางเส้นนี้ก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดเด้อจ้ะแต่ก็พอสัญจรได้ถ้าหน้าฝนเราก็จะใช้เป็นซาเล้งมาเด้อจ้ะอ่าก็คือก็จะมีหลุมบ้างเด้อจ้ะไอ้ที่ตกตกหลุมที่ภาพสะดุดสะดุดนี่ก็คือตกหลุมเด้อจ้ะเพราะว่าอ่าเวลาฝนตกน้ำเขาจะไหลเซาะมันก็เลยทางบ่เรียบจ้ะแต่คิดว่าอีกบ่โดนปานใดเพราะว่าเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดทางคอนกรีตมาเพราะว่าตอนนี้อ่ามาแล้วครึ่งทางเด้อจ้ะฝั่งฝั่งทางบ้านหนองคูเพิ่นมาแล้วอันนี้ก็คือเส้นทางตีนเขาเลยเด้อจ้ะก็คืออ่าเราจะอ่าเดินทางประจำเราก็เลยแบบเป็นความเคยชินของเราเราก็อ่าปกติสบายสบายแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหน่อไม้เด้อจ้ะเราก็จะมีเพื่อนร่วมทางหลายขนาดเลยจ้ะทางยากปานใดก็ขึ้นมาได้จ้ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็มาทำอ่าเอาไปเอาไปกินแหน่เอาไปขายแหน่จั่งซี้จ้ะแต่ส่วนหลายเจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยากเอาไปให้แค่เอาไปกินจั่งซี้จ้ะเพราะว่าถ้าไปกินเราก็สิบ่ได้เอาหลายเนาะจ้ะถ้าเอาไปขายเราก็สิได้ปริมาณหลายแต่เพิ่นก็สิมีกำหนดเวลาแล้วจ้ะว่าช่วงใดเปิดช่วงไหนปิดจ้ะช่วงนี้ก็สิอ่าแล้งๆแหน่เพราะว่ามันเป็นช่วงอ่าบ่มีฝนเนาะจ้ะบ่มีฝนต้นไม้ต้นไหลก็สิแห้งแล้งไปแหน่จ้ะ ทางไปสวนของเราบางคนอาจสิคิดว่าเออไกลนะแต่ว่าเราก็ไปประจำเนาะจ้ะก็เลยคิดว่ามันแค่สิบกว่านาทีก็ถือว่าบ่ค่อยไกลดอกแต่ว่าเราก็มีความจำเป็นที่ว่าเราต้องขายที่พื้นที่จ้ะนี่แห้งแล้งเห็นบ่ ต้นหญ้าต้นไม้ก็สิเป็นแห้งๆเบิดเด้อจ้ะเมื่อกี้ก็สิมีต้นไม้ติดป้ายอ่าเขต เขตป่าไม้เด้อจ้ะ นี่ ก็คือเป็นเขตป่าไม้อนุรักษ์เนี่ยเนี่ยเป็นป้ายสีเขียวๆจ้ะตรงนี้เราก็จะเป็นติดติดตีนภูไปเลยเด้อจ้ะอ่าซ้ายมือนี่เพิ่นก็จะบ่ปลูกของไว้เด้อจ้ะแต่เพิ่นบ่ได้อยู่ประจำมาแล้วฮอดทางคอนกรีตของเราแล้วจ้ะทางดีแล้วจ้ะตอนนี้ก็คือดีครึ่งทางเด้อจ้ะเดี๋ยวอีกต่อไปน่าสิมีงบประมาณต่อไปอีกเด้อจ้ะก็คือ อนาคตนี่ก็สิเจริญ แล้วไฟอาจสิเข้ามาเด้อจ้ะหม้องนี้จะเป็นที่หม้องที่มักที่สุดจ้ะเพราะว่ามีต้นฉำฉาอยู่สองต้นหรือต้นก้ามปูนั่นเองเด้อจ้ะมันจะร่มรื่นดีจ้ะฮอดหม้องนี้ เลี้ยวซ้ายจ้ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสิไปสวนเราเด้อจ้า ทางตรงนี้ก็เป็นทางอ่า ธรรมดาเด้อจ้ะทางธรรมดาขับจากตรงนี้ไปก็คือ จะไปประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆอันนี้ลูกชายลูกชายขับเด้อจ้ะแต่ถ้าเป็นบ้านสวนขับเองจะบ่ถึงนาทีจ้ะเพราะว่าบ้านสวนจะขับไวกว่าเขาเพราะว่าเราอ่าชำนาญในการขับรถแล้วแต่ลูกชายนี่จะบ่ค่อยคล่องปานใดจ้ะเขาก็บ่ค่อยขี่ขนาดเอารถเครื่องไปให้ใช้อยู่ขอนแก่นก็ยังใช้แค่จักรยานเลยจ้ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเปลืองน้ำมันโอ้ยสุดยอดแห่งการประหยัดบ่รู้ว่าได้ผู้ใดเพราะว่าแม่นี่จะเป็นคนประมาณว่า ถ้าอยากกินหยังต้องกินเพราะว่าเรา ถือว่าเรา ลำบากมาโดนแล้ว ทำมาหากินก็ต้องได้กินจ้ะแต่ว่าส่วนหลายก็จะบ่มีเวลากินมากกว่าสองข้างทางนี้เพิ่นก็จะปลูกต้นกล้วยไว้เด้อจ้ะอันนี้ก็สิฮอดสวนเราแล้วเด้อจ้ะ อ่าที่มาซื้อที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่เปล่าๆเลยจ้ะจ้ะบ่มีหยังเลยเราก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนอ่าได้เห็นจั่งที่เราเคยถ่ายคลิปไปแล้วเด้อจ้ะสวนของเราอันนี้ก็ใกล้สิฮอดนี่มาถึงหน้าสวนของเราแล้วจ้ะก็จะมีต้นกล้วยสองข้างทางนี่แหละเริ่มต้นสวนของเราจ้าอันนี้เข้าสวนเราแล้วเด้อจ้า ผู้ใดอยากชมอยากเบิ่งสนใจติดต่อได้เดี๋ยวสิถิ้มเบอร์โทรไว้เด้อจ้าโทรมาเล่นนำซื่อๆก็ได้อันนี้ตาก็สิรดน้ำผักอยู่ก็เลยต้องจอดไว้ตรงนี้เด้อจ้าเพราะว่าอ่าติดท่อน้ำจ้า